สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ3เมนูจากพีชค่ะ ก็จะมีเมนูที่เป็นกาแฟนะคะ เมนูโซดา แล้วก็เมนูชาค่ะ ซึ่งสำลีนะคะได้ไปลองชิมตัวโบบาที่มันเป็นมุกที่มันแตกในปากอะของลองบีดอะแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย วันนี้ก็เลยอยากจะลองเอามา create เมนูนะคะ ก็3เมนูในวันนี้ไปทำกันเลยค่ะ
กาแฟที่ใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นเมล็ดกาแฟไทยปางขอน ปริมาณโดสกาแฟนะคะ 20 กรัมค่ะ ก็คือบดกาแฟออกมาชั่งน้ำหนักให้ได้ 20 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้ที่เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็แทม ถ้าไม่มีนะคะ ก็ใช้ที่แทมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ สกัดกาแฟออกมานะคะ ให้ได้ปริมาณ 42 ml ค่ะ ระยะเวลาในการสกัดกาแฟที่แนะนำก็จะอยู่ที่ประมาณ 25-30 วินาทีนะคะ ตรงกาแฟช็อตกาแฟเนี่ยมันก็จะแล้วแต่ว่าเราใช้เมล็ดแบบไหนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า 20 ถึง 30 25-30 วิเราก็สามารถปรับเบอร์บดให้มันละเอียดขึ้น แต่ถ้ามัน มากเกินไปแล้วก็ปรับเบอร์บดให้มันหยาบขึ้นนะคะ
มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่ไซรัปพีชนะคะ 15 ml ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ 100 ml ค่ะ แก้ว 12 ออนซ์นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ราดช็อตเอสเพรสโซ่ค่ะ เพื่อที่เวลาที่เราใส่ท็อปปิ้งเนี่ยมันจะได้ยัง มองเห็นอยู่นะ แล้วก็ตักท็อปปิ้งนะคะ เป็นไข่มุกรสพีช อันนี้เราใช้ของลองบีชนะ เป็น popping boba นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ อันที่2นะคะก็จะเป็นชาพีชค่ะ เราก็จะตวงใบชานะคะ 15 กรัมนะคะ ใบชาพีชนะคะ นี่นะคะเราก็สกัดชาได้แล้วนะคะ ปริมาณ 100 ml นะคะ ใส่ไซรัปพีช 15 ml นะคะ แล้วก็เทชาลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็ง จากนั้นนะคะก็ท็อปปิ้งด้วย ตัวโบบารสพีชนะคะ popping boba ใส่ไปเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่นะคะ ปักไปเล็กๆ1อัน เสร็จแล้วค่ะ ชาพีชโบบา ต่อไปเป็นเมนูสดชื่นสดชื่นนะคะ ก็มาทำกันเลย ใส่ไซรัป 15 ml นะคะ จากนั้นก็โซดานะคะ 120 ml ค่ะ คนให้โซดาแล้วก็ไซรัปเข้ากันนะคะ เติมน้ำแข็งให้เต็ม เติม popping boba นะคะ ล้นล้น มันดึงดึงมากเลย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ค่ะ เสร็จแล้วเมนู peach soda on top ด้วยโบบาค่ะ ถ้าชอบวิดีโอของสำลีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย